สวัสดีครับ วันนี้มาดูฟางนะครับที่นานะครับว่ามันแห้งไหมนะครับ จะอัดฟางนะครับก็เมื่อเช้า ไปติดต่อรถอัดฟางแล้วนะครับ ก็มาดูฟางก่อนว่า มันแห้งดีไหมนะครับ ก็แห้งดีนะครับไม่มีฝนนะครับ การอัดฟางเนี่ยนะครับถ้าเราอัด ช่วงที่ฟางเปียกนะครับ มันไม่ดีนะครับ ต้องอัดตอนแห้งนะครับถ้าอัดตอนเปียกเนี่ย ฟางขึ้นราแล้วก็เห็ดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เน่าเสียนะครับ มันไม่เกิดประโยชน์นะครับ ถ้าเราอัดตอนแห้งเนี่ยไว้สำหรับให้วัวกินนะครับก็ไว้ได้นานครับ1ปีขึ้นไปนะครับ2ปี3ปีนะครับเก็บไว้ได้นานนะครับ ก็ นาตรงนี้นะครับ พื้นที่2ไร่นะครับที่ผมลง คลิปไปเดือนที่แล้วนะครับ ข้าวหอมมะลิหนัก105นะครับ เกี่ยวข้าว ทั้งหมดนะครับ2ไร่เนี่ยได้ตันกว่านะครับ ถือว่าผลผลิตโอเคนะครับปีนี้นะครับแล้วก็ ฟางอีกนะครับ ก็ฟางสวยปีนี้นะครับไม่เน่านะครับปีที่แล้วไม่ได้ฟางครับ เพราะว่าปีนี้ บางพื้นที่น้ำท่วมนะครับไม่มีฟางให้วัวกินนะครับ ก็ ทุกนาทุกพื้นที่นะครับเจ้าของนาเนี่ยครับ เมื่อก่อนๆเนี่ยจะไม่เอาฟางนะครับน้อยมากที่จะเก็บฟางไว้ตอนนี้นะครับ ฟางมีประโยชน์นะครับขายได้นะครับขายข้าวเสร็จก็มาอัดฟางขายต่อนะครับ ก็ส่วนราคานะอันนี้คือผมยังไม่ทราบนะครับติดต่อเราไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะ มาคุยเรื่องราคากันอีกทีหนึ่งนะว่าก้อนละเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ขนาดของฟางนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับพออัดฟางเสร็จแล้วนะครับก็จะไถกบนะครับ ตอซังข้าวนะครับเพื่อที่จะ ให้มันย่อยสลายแล้วก็ หว่านปอเทืองไปพร้อมเลยนะครับเพื่อที่เป็นปุ๋ยนะครับ จะได้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีนะครับประหยัดปุ๋ยนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ใส่ เป็นข้าวอินทรีย์นะครับข้าวหอมมะลิหนัก105นะครับ ส่วนพันธุ์ข้าวนะครับที่ผมแจ้งไว้นะครับถ้า ท่านผู้ชมท่านใดหรือ ผู้ชมที่รับคลิปนี้แล้วนะครับ ต้องการพันธุ์ข้าวมะลิหนัก105แท้นะครับของจังหวัดสุรินทร์นะครับติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 082 358 5516 นะครับ BanBan OnTour นะครับ ก็ส่วนราคาก็เดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ราคาข้าวนะครับมันขึ้นลงนะครับข้าวเมล็ดพันธุ์เนี่ยครับตอนนี้การเกี่ยวข้าว ณ ปัจจุบันนะครับ ก็ราคาก็ ลงนะครับ อยู่ที่กิโลละ10 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้าวทุกวันนี้นะครับ ก็ราคาลงจากเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับ ลงมากนะครับ มันแสดงว่ามันราคาขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ไม่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ส่วนราคาพันธุ์ข้าวก็ มาคุยกันหลังไมค์อีกทีเนาะถ้าสนใจนะครับ ส่วนการอัดฟางเนี่ยนะครับ ก็ ไว้ให้วัวกินนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ รอรถอัดฟาง อีกเจ้าหนึ่งครับ เสร็จจากเจ้า นั้นแล้วนะครับ ก็จะมาลงที่นาตรงนี้นะครับ ว่าจะได้กี่ก้อนนะครับ รอชมนะครับ ดูแล้วอัดฟางไม่ได้นะครับ พื้นที่นายังมีน้ำขังนะครับ แต่ฟางแห้งนะครับ ก็ต้องบอกรถว่าเดี๋ยวให้น้ำแห้งก่อนแล้วค่อยอัดฟางนะครับ ไปอัดที่ใหม่นะครับ ที่นาฝั่งนู้นนะครับ ก็ จะไปอัดใหม่อีกครั้งหนึ่งที่นาฝั่งนู้นนะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับ ต้องรอให้น้ำแห้งก่อน ไม่สามารถอัดได้นะครับ เพราะว่ารถลงไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ฟางแห้งแล้วนะครับ แต่ว่า รถยังลงพื้นที่นาไม่ได้นะครับ ไม่สามารถอัดได้นะพื้นที่2 ไร่นี้นะครับ มาดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอให้น้ำแห้งก่อนนะครับ ก็จึงให้ไปอัดที่นาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ